สวัสดีตอนเช้าครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ผมก็พามาชมต้นสักอีกเช่นเคยนะครับ ครั้งที่แล้วพาชมต้นสักที่เพิ่งปลูกใหม่เนาะ วันนี้เรามาชมความสวยงามของต้นสักที่ปลูกมานานแล้วบ้างนะครับ นั่นก็คือต้นสักต้นใหญ่ต้นนี้นะครับ เป็นต้นที่ใหญ่ที่สุดในที่ดินนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันใหญ่กว่าเพื่อน นะครับต้นนี้ปลูกตั้งแต่ประมาณสิบห้าปีก่อน โดยคุณตาของผม นะครับ ท่านปลูกไว้ จริงๆอ้อมที่ดินเลยนะครับแต่เนื่องจากต้นสัก ค่อนข้างที่จะไม่เหมาะกับที่ดิน ของผมนะครับ เนื่องจากที่ดินผืนนี้ น้ำขังทุกปีจึงทำให้ต้นสักที่ตาผมปลูกเนี่ยตายเยอะ ก็มีบางต้นเท่านั้นที่รอดครับ และหนึ่งในนั้นก็คือต้นนี้ครับ ต้นนี้สูงตรงใหญ่สวยงาม นะครับ ต้นข้างๆกันก็มีนะครับ แต่ต้นนี้ จะเล็กกว่า นะครับ ต้นนี้สูงแข็งแรงใหญ่หนานะครับ สวยงามนะครับ ลำต้นเขาสีขาวสวย ครับ สีขาวสวยงามมากเลยครับ นี่นะครับวันนี้ก็ อยากให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ
นักเรียนทั้งหมดนั่งลงค่ะ
เป็นต้นไม้ที่ผมชอบมาก ถึงแม้ว่าจะไม่เหมาะกับที่ดิน ผืนนี้ แต่ก็เป็นความชอบส่วนตัวของผม
ทุกท่านและสวัสดี
และบอกเลยว่า
ทุกคนค่ะ
ผมปลูกต้นสัก มากที่สุด นะครับ
ค่ะวันนี้ก็เป็น
คนมันชอบยังไงมันก็ชอบนะครับ <laughs> ก็ขอขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอ
เดือนกรกฎาคม วันนี้เราสังเกตดูอากาศก็ค่อนข้างที่จะร้อนนะคะตั้งแต่เช้าเลยนะคะ
สวัสดีครับ
เพราะฉะนั้นนักเรียนก็นะคะอย่าลืมที่จะพก